ในบรรดานักการเมืองต่างๆเนี่ยจะหาใครรู้ธรรมะถ้าอาจารย์ป๋วยยากมาก ชอบงานอาจารย์พุทธทาสท่านชอบงานเจ้าประยุทธ์พระผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขียนหนังสือท่านชอบ แล้วก็ท่านก็เอาธรรมะมาประยุกต์ใช้พอสมควร แต่ว่าท่านไม่ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นเวลาบ้านเมืองมันตึงเครียดเนี่ยท่านท่านเครียด แล้วพอเครียดแล้วทีนี้พอไม่ได้ไม่ได้ธรรมะเนี่ยท่านได้ดื่มมากไปหน่อย อันนี้ดื่มมากเนี่ยเป็นเหตุที่หลังถึงเสียเลยเพราะดื่มมากไปที่น่าน่าเสียใจ คนไม่เข้าใจนะครับกะล่อนเนี่ย มันมาจากมะม่วงกะล่อน คือกินไม่ได้เรื่องกินไม่อร่อย เราจะเรียกพวกคนกึ่งดิบกึ่งดีพวกกะล่อน กินได้มะม่วงแต่มันไม่อร่อย คนไทยถึงใช้ภาษานี้คนที่ไม่กะล่อน คนกะล่อนคือมันคนปลิ้นปล้อนนะผมเห็นมาแล้วอย่างคุณป๋วยเนี่ยท่านเป็นคนไม่ปลิ้นปล้อน เป็นคนคำไหนคำนั้นพูดจาตรงไปตรงมาเช่นเดียวกัน พระก็ต้องเป็นอย่างนั้นเจ้าคุณธรรมเจดีย์เนี่ย ท่านตรงไปตรงมาเขาพูดกับบอกท่านในรูปหน้าไม่ปะจมูกเลยนะ ท่านไม่ลงให้ใครเลย แข็งท่านบอกปกครองคณะสงฆ์ปกครองเหมือนภาษาบาลีเลย ทุกอย่างมันต้องมีกฎมีเกณฑ์ ไม่กฎไม่เกณฑ์ไม่ได้ท่านตรงไปตรงมาเลย จะเรียกว่าเห็นตรงก็ได้ ไม่อ้อมไม่ค้อมไม่ไม่ลงให้ผู้หลักผู้ใหญ่ อาจารย์ป๋วยเนี่ยข้อด้อยของท่านเนี่ยคือ ท่านได้ธรรมะแค่ผิวๆแต่ท่านสนใจธรรมะมากนะ ในบรรดานักการเมืองต่างๆเนี่ยจะหาใครรู้ธรรมะถ้าอาจารย์ป๋วยยากมาก แต่ท่านไม่ได้รู้ถึงปฏิบัติบูชา ท่านรู้จักเพียงปริยัติศึกษาเนี่ยท่านชอบงานอาจารย์พุทธทาสท่านชอบงานเจ้าประยุทธ์พระผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขียนหนังสือท่านชอบ แล้วก็ท่านก็เอาธรรมะมาประยุกต์ใช้พอสมควร แต่ว่าท่านไม่ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นเวลาบ้านเมืองมันตึงเครียดเนี่ยท่านท่านเครียด แล้วพอเครียดแล้วทีนี้พอไม่ได้ไม่ได้ธรรมะเนี่ยท่านได้ดื่มมากไปหน่อย อันนี้ดื่มมากเนี่ยเป็นเหตุที่หลังถึงเสียเลยเพราะดื่มมากไปที่น่าน่าเสียใจ แต่จอห์นอึ้งภากรณ์เขายังสงสัยว่าท่านมีกิ๊กนะ เพราะจอห์นมันมีกิ๊กเยอะมันเลยเชื่อพ่อมันมีกิ๊กนอกจากนั้นก็ดีหมด แต่อาจารย์ป๋วยเนี่ยถ้าถ้ามีก็จับไม่ได้เลย ไม่ให้เราเห็นแววเลยว่าท่านมีกิ๊กไว้ที่ไหน ท่านอยู่กับป้ามาร์กาเร็ตมาเนี่ยท่านก็อย่างผัวเดียวเมียเดียวเลย รักใคร่ซึ่งกันและกัน หาผัวเมียแบบนี้ยาก เพราะเมียอาจารย์ป๋วยเป็นคนแข็ง จะเรียกเป็นคอมมิวนิสต์ก็ได้นะ เป็น socialist แน่ๆละชีวิตทั้งหมดเป็นไปเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเอง สามีมาเป็นผู้ว่าการธนาคารชาติเนี่ยรถผู้ว่าการคันโตไม่ได้คันเล็กเล็กๆธรรมดา ถึงตามตำแหน่งจะมีคนขับรถ แต่คนขับรถเนี่ยหมดเวลาทำงานแล้วคนขับกลับบ้านนะอาจารย์ป๋วยต้องขับรถเอง เข้มงวดมาก แล้วการกินการอยู่นี่ต้องประหยัดมัธยัสถ์กินแบบอังกฤษเลย เช้าไข่ดาวหมูแฮมอะไรเนี่ยมื้อนี้กินปลามื้อนั้นกินทั้งวัน มีวันเดียว วันเสาร์ วันเสาร์คนอื่นก็ไม่ทำงานแต่อาจารย์ป๋วยท่านจะไปแบงค์ชาติดูงานงานค้างๆถึงเที่ยงท่านก็ซื้ออาหารจีนมาไทยมินโตมาเพราะนั้นเด็กๆปลื้มเปรมมากได้กินอาหารจีนอาทิตย์ละหนท่านกวดขันครับเป็นคนที่เข้มงวดกวดขันมากมันอาจจะไม่ดีระยะแรกมันดีระยะยาวและมันสอนเรื่องความยุติธรรมเช่นจอห์นเขาไปอยู่โรงเรียนสาธิตสอบภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่งได้รางวัล แม่บอกเอาไปคืนเพราะเราได้เปรียบเขาเนี่ยไม่ได้รางวัลอะไรรางวัลปลอมก็มีแม่เป็นอังกฤษไปสู้เขาได้ไงต้องคืน ทุกอย่างต้องต้องมุ่งที่ความยุติธรรม เสน่ห์จริงๆเพราะว่าเป็นคนเข้าเข้าไหนเข้าได้ไม่ถือยศสาบรรดาศักดิ์ยังอยู่อยู่แบงค์ชาติเนี่ย เย็นๆก็เล่นฟุตบอลฟุตบอลกันก็ลงมาบางทีมันเตะฟุตบอลกับเขาด้วยบางทีก็ ลงมาเป่าขลุ่ยร่วมกับเขา ซื้อเบียร์มากินนะผมกินไม่หมดมาช่วยกินด้วยอะไรเป็นกันเองคนทั้งนั้นเป็นคนเป็นคนคน มีเสน่ห์เป็นคนน่ารักไม่ได้ไม่ได้หวังผลอะไรหวังผลแต่ว่า มีมิตรภาพกับคนทั้งหมดนะเป็นคนซึ่งน่าเคารพนับถือมีความจริงใจ ท่านป๋วยเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาเพราะท่านมีความสามารถเช่นท่านเป็นรองผู้ว่าแบงค์ชาติไม่กี่เดือนนะทะเลาะกับเผ่าศรียานนท์เผ่าจะให้พิมพ์แบงค์ของเขาอะไรต่างๆท่านไม่ยอมต้องลาออกรัฐมนตรีคุณพระบริพันธ์ก็บอกโอ้คนอย่างป๋วยเนี่ยออกไม่ได้แต่เป็นคนดี ก็นี้กำลังไปอยู่ข้างนอกก็ให้ไปอยู่ตั้งเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจสำหรับทุกสถานทูตในยุโรปเลยไปตั้งออฟฟิศอยู่ที่อังกฤษคุณพระบริพันธ์เป็นมือขวาของจอมพลป.เพราะเห็นความซื่อสัตย์ และทีหลังก็หม่อมหลวงเดชก็เอามาดูแลกระทรวงการคลังก็โปรดปรานหม่อมหลวงเดชก็โปรดปรานมาทีหลังหม่อมหลวงเดชก็มาดูแลสภาพัฒน์ต้องการให้ให้อาจารย์ป๋วยมาดูแลสภาพัฒน์ต่อจากหม่อมหลวงเดชเลยหม่อมหลวงเดชก็เป็นองคมนตรีในหลวงพอใจมากอาจารย์ป๋วยเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จะไว้ใจเป็นคนที่เชื่อเชื่อถือได้ท่านสิทธิพรก็โปรดปรานมากเตือนเนี่ยว่าคุณป๋วยเงินทองเป็นของมายานะข้าวปลาเป็นของจริงคุณป๋วยท่านจะชอบคนคนจริงคนชนจริงคนดี ไม่ใกล้ชิดนะแต่กรมนราเขาตื่นเต้นนะท่านบอกว่าท่านจะไปเชิญให้มาเป็นที่คณบดี เศรษฐศาสตร์ท่านกะจะเชิญถึงสามครั้งเอาอย่างเล่าปี่ไปเชิญขงเบ้งเลยนะบอกเชิญหนเดียวรับแล้วท่านตกใจมากเลยเพราะฉะนั้นก็กรมนราถือคุณป๋วยเป็นคนสำคัญที่ท่านเอามาอยู่ธรรมศาสตร์แต่ว่าการบริหารงานของในกรมนราไม่ค่อยได้เรื่องท่านชอบแบบโบราณไกลเกลี่ยและเวลานั้นก็มีคุณอดุลวิเชียรเจริญเนี่ยพยายามจะล้มรัศมีอาจารย์ป๋วยตลอดเวลาอาจารย์ป๋วยเนี่ยยกย่องนะอดุลบอกทุกคนจะต้องเรียน liberal arts ก่อนใช่มาเรียนเศรษฐศาสตร์ต่างๆแต่อดุลมันคนละเรื่องเลยรังแกอาจารย์ป๋วยทุกอย่าง หนังสือซื้อมามันก็บอกต้องอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์ไม่ต้องเข้าหอสมุดกลางอาจารย์ป๋วยต้องขอให้ท่านท่านรันตัดสินเลยนะ หนังสือจะไว้ที่ไหนยังไงเนี่ยทะเลาะกันมันเด็กเลย อดุลมันเอาเปรียบอาจารย์ป๋วยทุกอย่างแต่อาจารย์ป๋วยก็ยกย่องเชียร์เขาทุกอย่างเลยคือท่านเป็นคนมีแต่คุณให้พระคุณไม่ให้เดช สมัยก่อนนี่โทรศัพท์มันหาได้ยากมากนะ ที่ร้านศึกสยามกว่าจะหาโทรศัพท์ได้ต้องสามสี่เดือนสามสี่ปี อาจารย์ป๋วยจะมีเส้นตอนนั้นโทรศัพท์ขอมาปั๊บโทรศัพท์ได้มาทีห้าสิบเส้นเลยแต่ท่านไม่ได้ไว้เฉพาะเศรษฐศาสตร์ให้ทุกทุกคณะมีโทรศัพท์ได้ใช้หมดแต่เป็นคนเก่งเป็นคนแปลกประหลาดเนี่ยเพราะฉะนั้นผมเนี่ยติดต่อท่านเลย เนี่ยไอ้ทำไอ้ ไอ้สวนอะไรเนี่ยจตุนะจตุจักรอะไรเนี่ยนั่นน่ะผมวางแผนกับอาจารย์ป๋วยเลยว่าในหลวง พระชนสี่รอบแล้วควรจะทำสงทำสวนเก่งมากนะไปหาไปขอรถไฟขออะไรอะไรเพื่อส่วนรวมแล้วอาจารย์ป๋วยทำหมดเลยนะ อาจารย์ป๋วยเห็นว่าการเป็นผู้ว่าธนาคารชาตินั้นเราช่วยเงินบาทแข็งซึ่งเป็นคนสำคัญของบ้านเมือง แต่บ้านเงินแข็งบาทแข็งอย่างเดียวไม่พอ เพราะคนรวยมันได้เปรียบคนจน ทำไงจะช่วยคนจนเพราะฉะนั้นอาจารย์ป๋วยต้องเริ่มตั้งแต่ ตั้งมูลที่บูรณะชนบทมาท่านไปได้แม็กไซไซเพราะตอนนั้นคนกลัวคอมมิวนิสต์มากออกไปหัวเมืองก็กลัว เนี่ยท่านตั้งมูลที่เป็นมูลที่เดียว สมัยเผด็จการที่จอมพลสฤษดิ์ยอมและขออยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์และไปชวนเอาพวกพวกเศรษฐีมาเป็นกรรมการกัน แล้วมีคนเสนอให้ผมไปเป็นทำงานที่นั่นแต่ผมไม่ได้หรอกคุณสุลักษณ์เพราะเศรษฐีพวกนั้นมัน มันมันทันคุณมันไม่ทันคุณสุลักษณ์คุณสุลักษณ์ก็ไปทะเลาะกับมันเปล่าๆมูลชนบทนี่ก็เริ่มนะ ให้คนดีๆมันรู้จักเยอะ นาทีหลังท่านทำทุกอย่างเพื่อเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่อาจารย์ป๋วยเป็นคนอุทิศตัวเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจอมพลถนอมเขาไว้ใจ โครงการอะไรก็ตามที่เขาถือว่าเรื่องซื่อสัตย์สุจริตเทคโนเทคโนโลยีต่างๆให้คุณป๋วยทำนะมันบับน้ำเสียต่อท่อแก๊สต่ออะไรต่างคุณป๋วยรับทำทางนั้นคนไม่รู้เรื่องท่านทำหมดนะ ใช่ท่านบอกว่าคุณจุลักษณ์คนนึกว่าผมเป็นคนไม่มักใหญ่ไฟสูงผมมักใหญ่ไฟสูงสองอย่าง อย่างหนึ่งอธิการบดีธรรมศาสตร์แต่ต้องเลือกนะ ตั้งผมไม่เอาเช่นเดียวกันผมต้องการเป็นผู้ว่ากทมแต่ต้องเลือกนะตั้งผมไม่เอา เพราะผมเห็นว่าสองแห่งนี้ผมสามารถทำให้มัน เจริญงอกงามได้ท่านท่านฉันคิดรอบคอบ แต่เสียดายกทมอยู่ไม่ทันธรรมศาสตร์ก็มาเป็นธรรมชาติไปซะแล้วเกิดเกิดเรื่องหกตุลาซะแล้วน่าเสียดาย คนดีๆเนี่ยพลาดโอกาสไปเยอะ ผมไม่รู้ท่านฝันยังไงนะแต่ฝันของผมก็คือว่า กทมเนี่ยสิ่งแรกต้องทำคือต้องต้องทำให้นะแม่น้ำเจ้าพระยาสดใสหมดมลพิษต่างๆเป็นหัวใจของกรุงเทพเลย แล้วผมเคยพูดกับสุขุมพันธ์ควรจะเอาไอ้สายโทรศัพท์ต่างๆลงนะทำถนนให้ลดความน่าเกลียดแต่นั่นก็เป็นเพียงความงามในทางเทคโนโลยีเท่านั้นเองแต่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหัวใจเลยนะตอนนี้มันสกปรกโสมมเหม็น ปลาเปลือตายหมดเนี่ยมันต้องกลับธรรมชาติกลับมาผมในหัวใจผมเชื่อเลยถ้าอาจารย์ป๋วยอยู่ท่านต้องทำอันนี้แน่อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ของธรรมชาติเป็นประโยชน์ของผู้ชนอาจารย์ป๋วยท่านจะทำทั้งหมดทั้งหมด ถ้าท่านไม่ออกมาจากแบงก์ชาติถ้าท่านอยู่นั่นจนตายก็หมายความว่าสามารถ รักษาเงินให้เข้มแข็งได้ปกป้องไม่มีทุจริตที่แบงก์ชาติและแบงก์ชาติก็เป็นหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง ซึ่งมีเกียรติมากแม้กระทั่งในปัจจุบันโกงกินน้อยมาก แต่ท่านเห็นว่าไม่พอเงินแข็งอย่างเดียวไม่พอมันต้องคนเล็กคนน้อยต้องได้ดีด้วยเนี่ยท่านต้องการให้คนเล็กคนน้อยไม่ไม่แพ้เปรียบ ก็กลับไปหาอาจารย์ปรีดีเปลี่ยนแปลงการปกครองทุกคนมีกฎหมายเท่าเทียมกันนั้นไม่พอมันต้องลดช่องว่างระหว่างคนรวยคนจน มันก็เอาหัวใจปรีดีก็มาใช้นะ เป็นที่น่าเสียดายว่าคนไทยยังรับไม่ได้ในเรื่องความยุติธรรมทางสังคม และระบบการศึกษาทั้งหมดก็ไม่สอนให้คนเข้าใจเรื่องนี้ เพราะคนหลายคนก็ยังไม่เห็นคุณค่าอาจารย์ป๋วยอยู่ เหมือนเหมือนทางทางคณะสงฆ์เวลานี้ผมก็ยังเชื่อคนเป็นจำนวนไม่มากเห็นคุณค่าของพระธรรมเจดีย์คนมันไปหลงพระต้องเป็น เกจิอาจารย์อะไรหรือเป็นแบบธรรมกาย เสกนู่นเสกนี่ได้อะไรมันมันเลอะเทอะทั้งนั้น